มือปราบสัมภเวสี เรื่องร้ายที่ทำให้ทุกคนเกิดความเศร้าโศก จะมีอะไรที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในจิตใจของพวกเขาได้หรือไม่ ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ รถกระบะเริ่มออกตัวไปที่วัดแล้วครับ ระหว่างทางญาติญาติก็จะพูดเรียกวิญญาณคุณสุรินทร์ พร้อมกับโปรยเหรียญไปตลอดทาง
ป้าลินป้าสุรินทร์ใส่ทองเวียนหน่อย
เมื่อถึงวัด ญาติของคุณสุรินทร์ก็ขับรถวนไปรอบเมรุ3 รอบ จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันยกโลงศพขึ้นไปตั้งบนเมรุ ไม่นาน ทุกคนก็ทยอยกันขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ หลังจากนั้นสัปเหร่อก็ขึ้นมาเปิดโลงทำพิธี แล้วจึงนำโลงศพเข้าเตาเผา เมื่อเผาศพเสร็จหมอปลาก็เดินทางมาถึงที่วัด
ห้องก็เปิดได้ไหม
เพื่อทำพิธีเรียกวิญญาณ
เปิดเลยใช่ไหม มาพี่เขา
เข้าเหรอ
ยังร้อนอยู่เลย
เข้าเหรอ
เป่ายังร้อนอยู่เลย ขอจุดถูกผมต้อง แค่นี้เดี๋ยวผมทำเอง เพราะว่าพี่ ผมต้องมาจุด ถูกขอเข้ามาเขา
อืม
นะเพราะว่าสิ่งที่ผมทำมาจากว่า แม่ตายไปแล้ว ที่บ้านมีลูกแม่ไหม
รูปแม่เหรอ
มีไหม
มี
มีไหม แม่ชื่ออะไร
สุริน
ฮะ
สุรินทร์สะทองเวียนค่ะ
สุรินทร์
สุรินทร์สะทองเวียน
ขี่พี่ สุรินทร์ทองเวียนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงสำเร็จแก่
สุรินทร์สะทองเวียน
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้กระทำด้วยทั้งปวงสาธุสาธุ อ่ะพี่เอาไปให้พระเลยแค่นั้นแหละ
อันนี้เอาไป
เอาไปให้วัดให้หลวงพ่อไปเลย นะ
ให้หลวงพ่อเลยนะคะ
ครับ
หมอปลาบอกว่า
โอเค ไปพาเขาเลยทีนี้
วิญญาณร้ายได้ตามคุณอ้อนอยู่ จึงต้องเดินทางมาทำพิธีที่บ้านของเธออีกครั้ง พอมาถึงบ้าน หมอปลาก็ให้ญาติญาติโยงสายสิญจน์มาพันรอบศีรษะของคุณอ้อน
คงต้องการให้พี่มาเป็น แต่สิ่งที่เป็นนะคือวิญญาณที่อยู่ในตัวแม่ก็ใช่ไหม ยังแม่คงจะมาทำลูกมาแล้ว จริงไหมฮะ พี่ดอกไม้กำเนี่ย ถูกสามดอก เทียนมานี่อ่านมานี่ ขอก็มาไปแม่ แล้วพี่เอาทูบไปปักตรงไหนแม่
หมอปลาได้ให้ญาติญาติช่วยกันจุดธูปไปปักทั้งสี่มุมของบ้าน พิธีจึงเริ่มขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมภะตันตาธัมมัสสวนกาโรข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนแก้วและสมณจารย์เดชะบรมทิสมภารมาอยู่ณเกศเกล้าแห่งข้าพเจ้าผู้จะตั้งนมัสการเจอพระพุทธองค์ทรงพระคูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระไตรสมณคมพระบรรทมพระกรตัญญาสุวรรณเสนพระสุเมรุราชพระธาตุจุฬามณีพระลักษณ์พระรามพระหนุมานพระรามสูรพระวิโตโบริกาสุนันทสามพญานาคพญาครุฑพิเภกชมพูติเปหิมะวันตังเทพดาอยู่ในชั้นฟ้าจตุมหาราชิกาสวรรค์เทพดาอยู่ในชั้นฟ้าดาวดึงสวรรค์เทพดาอยู่ในชั้นฟ้าอาณาจักรสามหาปิณราชพระโกอุสุภราชพระสาริกาธาตุพระพุทธอรุณรัศมีพระศรีรัตนแก้วและสมณจารย์ธรรมตนยาพระบารมีพระเจ้าทั้ง28พระองค์พระอโศกมหาราชพระเจ้าพิมพิสารบรมครูแพทย์ชีวกงบารพัฒน์พระหาเจตนาบดินทร์พระนาคเก้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระบารมีธรพระห้ามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรพระจุลาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตนิปุตนมิกโรตุขัสสนปัสสัมนะจาจาวิโทพุสสัมมาสัมทังละอาวะกโสเปติ เทวะคัมพุทธพุทธังตุรุมวะเทตัสสตินัสสามตัมสนิปุโรตุนุปุโรตุปัสสนุปัสสันนะจาจาวิทพุสัมภะสัมภะโสปติ เทตัสสตินัสสามตัมสนิปุโรตุนุปุโรตุปัสสนุปัสสันนะจาจาวิทพุสัมภะสัมภะโสปติ เทวะคัมภะโตพุทธังสนุปวะเทตัสสตินัสสามตัมสนิปุโรตุนุปุโรตุปัสสนุปัสสันนะจาจาวิทพุสัมภะสัมภะโสปติ เขาไปมายมกรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกามรเพพุทธังธนกามรเพธนังอติกายิกายยะเทวนังปิยตังสุตวา พี่คนที่ว่าอยู่บ้านหลังเนี่ย ที่ว่า ใครที่ไปหาผมอะพี่จุดธูปคนละดอกนะขอขมาเขานะ เพราะว่าที่เราทำไปวันนั้นอะ เราไม่ได้ไปทำร้ายตัวเขานะ พี่ก็จุดไหมคนละดอกอะจุดธูปขอขมา ธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิ พุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิ
สุดท้ายพิธีทั้งหมดในวันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
พี่อ้อนเขาได้ไป ขอความช่วยเหลืออะไรจากหมอปลาครับ
พี่อ่อนเนี่ยเขาสงสัยว่าแม่ของเขาเนี่ย ที่ว่าร่างที่อยู่เนี่ยใช่ตัวตนของแม่พี่อ่อนเขาก็สงสัยดังเนี้ยแล้วข้อนำรูปถ่ายเนี่ยไปให้ผมอะดูที่บ้าน แล้วผมก็บอกว่าพี่เนี่ยในร่างเนี่ยมันไม่ใช่วิญญาณของแม่แล้วแต่มันเป็นวิญญาณของคนอื่นที่ทำมากินในร่างแม่ ผมก็บอกว่าพันเนี่ย ถ้าใจผมช่วยเนี่ย ก็คือต้องช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณในตัวร่างของแม่เนี่ยออกไปแล้วแม่ก็จะต้องละลางหรือว่าเสียชีวิต เลยผมก็ต้องมาตามเขามาเพื่อทำพิธีเนี่ยผูกดวงวิญญาณที่อาศัยในร่างแม่เนี่ยออกจากร่างของแม่เพื่อให้ร่างของแม่เขาเนี่ยได้ละเพื่อเอามาประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาต่อไปไงครับ วันเนี้ยที่มาทำพิธีอีกรอบนึงหมายความว่าไอ้วิญญาณที่อยู่ในร่างแม่เนี่ยเป็นวิญญาณสัมภเวสีชั้นต่ำที่เขาเรียกว่าปอบนี่แหละฮะมันต้องการเอาตัวของลูกสาวที่มีคนเดียวเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นทายาทสืบทอดเพื่อจะมาอยู่ต่อก็ไปคอร่างของลูกสาวเพราะวิญญาณพวกนี้เป็นวิญญาณที่อดอดอยากๆเขาไม่สามารถรับบุญรับกุศลจากการไปทำได้ เลยผมก็ต้องมาทำพิธีตัด ไฟแต่ต้นหลมก่อนเพื่อว่าให้ร่างของลูกสาวเขาเนี่ยเป็นที่อาศัยของพวกดวงวิญญาณสัมภเวสีต่อไปไงครับอยากจะฝากว่าเราเนี่ยต้องดูแลผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่จนถึงวันที่ท่านสิ้นใจเพราะพ่อกับแม่ของเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยู่กับเราเนี่ยไม่เกิน100 ปีหรอกขอฝากไว้นี่นะครับ
ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมสำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรมี ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากลำบากเกินไป เพียงแค่เราดูแลพ่อแม่ไม่ว่าในยามที่ท่านจะแข็งแรงหรือเจ็บป่วย มันก็ทำให้พวกท่านมีความสุขมากมายเพียงพอแล้ว เราจึงควรปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ให้กับพ่อแม่อย่างสม่ำเสมอ เพราะเมื่อวันใดที่พวกท่านไม่อยู่กับเราแล้ว เราจะไม่มีวันได้แสดงความรักความกตัญญูให้กับพวกท่านได้อีกเลย สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล
ตายไปทับถมหลายๆปีก็ให้กินไหว้เจ้าที่เจ้าทางผีสัมภเวสีไหว้ทุกวันเลย
เซ่นไหว้ผีตายโหง
ทักเรามีคนแก่บ้างอะไรเดินข้ามถนนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาเห็นกัน
วิญญาณข้างทางนับร้อย
โอ้
จากรุ่งกลายเป็นร่วง
แรงละนะโมตัสสะภะคะวะโต